เราก็มาตามด้วยมันฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มันฝรั่ง แกงนะคะ ดัดแปลง ไม่งั้นฝรั่งก็จะทานกับเราไม่ได้นะคะ ต้องใส่ผักที่เขาทานนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกงกะทินะคะ รวมมิตรนะคะ ดัดแปลงนะคะ ดัดแปลง ใส่หมูใส่ลูกชิ้น ใส่มันฝรั่งนะคะ ดัดแปลงนะคะ แกงไทยนะคะ แกงไทยกะทินะคะ ใส่กะทิค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่พาปริก้าค่ะ Ach mag nicht kaputt meine Video. Ich keine Sache.
Ach so, Video, ich habe gedacht, Foto.
อุ้ยมองไม่เห็น